สวัสดีครับ ผมวิ MG ฝ่ายขายของทาง MG ศรีวิไลนะครับ โชว์รูมของเราจะอยู่ที่ วิภาวดีซอย 4 นะครับ แถวแถวหอการค้านะครับ เจ้า MG ตัวนี้นะครับ เป็นตัวทางใหม่ของทาง MG นะครับ เป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่พัฒนามาจาก ตัวเบนซิน HS นะครับ ถ้าดูจากภายนอกนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือลายล้อแม็กนะครับ ทางขวานะครับจะเป็นการชาร์จของไฟฟ้านะครับ และทางถังน้ำมันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเขียนเป็น HS PHEV นะครับ มาพร้อมกับ iSmart นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะมีอยู่ 3 สีนะครับ ก็คือสีแดง สีดำ และก็สีขาวนะครับ แต่ละรุ่นเบาะจะแตกต่างกันไปตามสีรุ่นนะครับ ซึ่งสีขาวก็จะเป็นน้ำเงินขาวนะครับ สีแดงก็จะเป็นดำแดง และสีดำก็จะเป็นดำล้วนนะครับ มาพร้อมกับระบบประตูไฟฟ้านะครับ นะครับ ก็จะมีเป็น ปลั๊กนะครับ เป็นที่ชาร์จ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ปุ่มปิดก็ยังจะอยู่ที่เดิมนะครับ ครับมาถึงในส่วนของภายในนะครับ ภายในที่มาอย่างแรกเลยที่มาเพิ่มมาจากตัว HS ตัวเก่านะครับ ก็คือลำโพง Bose นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเก่านะครับ ตัวนั้นจะเป็นสีดำแดง แต่ตัวนี้ครับจะมาพร้อม ถ้าเป็นสีขาวมาพร้อมกับสีขาวน้ำเงิน ซึ่งผมดูแล้วไม่น่าจะเปื้อนง่ายแน่นอนนะครับ เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มาพร้อมกับตัวดันหลังนะครับ มาตรงในส่วนของด้านในนะครับ อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ในส่วนของ ถ้าเป็นตัวโฉมเก่านะครับ ตัวนี้จะเป็น Paddle Shift นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการปรับตั้งค่า เป็นการเก็บพลังงานเข้าสู่แบตเตอรี่นะครับ ได้ 3 ระดับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับที่สตาร์ทรถแล้วมีเสียงดังเนี่ย เนื่องจากแบตเตอรี่ครับเป็น 0% ก็คือแบตเตอรี่หมดก็เลยเป็นสตาร์ทเครื่องยนต์ปกตินะครับโดยปกติแล้วในระบบมันจะคำนวณให้เองครับ ถ้าเป็นปกติก็จะเป็นไฟฟ้า ซึ่งก็จะเงียบ จะมีบอกแบตเตอรี่นะครับ ถ้ากดเข้าไปเนี่ย ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ สามารถค้นหาสถานี ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้นะครับ แอร์แยกซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ ปรับอุณหภูมิออโต้ นะครับ ในส่วนของหัวเกียร์ อันนี้ก็คือเพิ่มออกมาเป็น กดตรงนี้ ก็จะเป็น P เลย ปึ๊บ กด อันนี้คือ D แต่ถ้า R นะครับ เข้าเกียร์ R ต้องกดตรงนี้ก่อน แล้วก็เข้าเกียร์ R นะครับ เพราะถ้าจะเข้าเลยอ่ะ ไม่ได้ครับ ต้องกดตรงนี้ก่อน แล้วเข้าเกียร์ R ถึงจะทำงานนะครับกล้องรอบคันนะครับ ตบไฟเลี้ยวก็จะเห็นทางด้านซ้ายนะครับ นี่ก็ด้านขวานะครับ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ 5 รูปแบบนะครับ อันนี้สีนี้จะเป็น โหมดสปอร์ตนะครับ โหมด Eco นะครับ สีฟ้า โหมด Normal สีเขียวนะครับ อันนี้โหมดสปอร์ต สีนี้จะเป็นโหมด Super Sport นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีในโหมดของโหมด Custom นะครับ ซึ่งเราสามารถเซตเองได้เลยนะครับ วิธีปลดล็อกของโหมด Super Sport ก็กดก่อน ก็จะเข้าเป็นโหมดธรรมดานะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มกล้องรอบคันนะครับ ไฟผ่าหมากนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ แล้วก็ โหมดเปิดระบบ EV ไฟฟ้า 100% นะครับ ซึ่งตอนนี้แบตเตอรี่มันหมด มันก็เลยขึ้นนะครับ EV Mode Engine Not Support นะครับ แล้วก็มาในส่วนของไฟ Ambient Light นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ถ้าคุณกดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเปิดเลย นะครับ สามารถเซตได้ว่าเป็นไฟ Ambient Light เนี่ยสว่างตลอดเวลานะครับ กำหนดเอง Auto การตอบสนองนะครับ ซึ่ง พวกนี้มันสามารถตั้งค่าได้หมดนะครับ ตั้งค่าเอง นะครับ หรือตามโหมดการขับขี่ก็คือตามสีของทางหน้าปัด อย่างที่เปิดไปเมื่อกี้นี้นะครับ การปรับสีนะครับ หรือจะเป็นแบบกระพริบก็ได้นะครับ มีถึง 64 เฉดสีนะครับ หรือจะเปิดตามโหมดการขับขี่ก็ได้นะครับ อันนี้คือ normal mode ก็เลยเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็น โหมด sport ก็จะเป็นสีส้มนะครับ โหมด eco ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็กลับมาสู่โหมด normal เหมือนเดิม หรือโหมด super sport ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ในส่วนของ sunroof นะครับ ก็เป็น panoramic sunroof นะครับ บานเต็มบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับ สามารถตั้งได้นะว่าจะให้หยุดตรงไหน นะครับ ในเรื่องของการชาร์จแบตไฟฟ้า HS Plug-in นะครับ นี่นะครับปลดล็อก แล้วตรงนี้ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงมาตรงๆแบบนี้ นะครับ อันนี้คือ wall box นะครับ เสียบอย่างนี้ลงไป นะครับ ถ้าเป็นที่ชาร์จไฟฟ้าจะอยู่ทางด้านขวานะครับถ้าเป็นถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ วิธีปลดออกก็ดึงมาตรงๆเลยครับ ส่วนถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับจะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ เริ่มจากศูนย์นะครับชาร์จ 5 ชั่วโมงเต็มนะครับ ต่อการชาร์จเต็มนะครับวิ่งได้ 67 กิโลนะครับ จองและรับรถภายใน 31 ธันวาคมปีนี้นะครับ แถมฟรีนะครับ MG Home Charger พร้อมฟรีค่าติดตั้งนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ แล้วก็ฟรีประกันแบตเตอรี่ 8 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ แล้วก็ฟรี PM เช็คระยะ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มีแคมเปญดอกเบี้ยนะครับ 1.99 นะครับ 4 ปีนะครับ สนใจอยากจะ test drive แล้วก็มาชมรถตัวจริงก็ มาที่ MG ศรีวิไลวิภาวดีซอย 4 นะครับ แถวแถวหอการค้าและหน้าศูนย์ฝึกรอดอได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ